สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ มาดูที่ส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีอกไก่ เม็ดมะม่วง หอมหัวใหญ่ แห้วต้นหอม แล้วก็พริกแห้งค่ะ หั่นอกไก่ออกเป็นชิ้นพอคำ จากนั้นคลุกด้วยแป้งโกกิ แล้วนำไปทอดในกระทะ ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ระวังเนี่ยอย่าให้ทอดจนเหลืองกรอบมากเกินไป จะทำให้ไก่เนี่ยกระด้างแล้วก็ไม่อร่อย ต่อมาค่ะ เรามาทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยไฟอ่อน ให้พอมีสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็ปิดไฟเอาขึ้นเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ทอดพริกแห้งด้วยไฟอ่อน ระวังแสบจมูกแสบคอกันด้วยนะคะ ทุกคนตรงนี้ ทอดให้กรอบแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ ใส่น้ำมันนำหอมใหญ่ไปผัดด้วยไฟกลางให้พอหอมนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และน้ำมันหอยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เรานำพุทราเชื่อมใส่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันด้วยนะคะ จากนั้นตามด้วยแห้วค่ะ ผัดรวมกันเลย ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนี่ยนะคะ มันอร่อยตรงความหลากหลายของ texture มีทั้งหนึบๆกรอบๆ รสชาติกลมกล่อม ทานกับข้าวสวยร้อนๆ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูประจำบ้านที่ทำกี่รอบก็หมดเกลี้ยงจานทุกรอบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ดูว่าให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีนะคะ ผัดไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราใส่พริกไทยป่นค่ะ ตามความชอบส่วนตัวได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำลงไป เพื่อทำให้ผัดเม็ดมะม่วงของเรามีความข้นเป็นซอสหนึบๆนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปไม่ต้องรีบเทหมดทีเดียวนะคะโอเคค่ะ คราวนี้เราจะใส่ไก่ที่เราผัดไว้เมื่อกี้รวมกันนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็พริกทอดผัดรวมกันได้เลยค่ะ จริงๆมีใส่พริกทอดไว้ด้วยนะคะ ใส่ไปแล้วแต่ว่าลืมกดถ่ายค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน โรยด้วยต้นหอมได้เลยค่ะ ใครอยากจะใส่พริกชี้ฟ้า สีแดงเพิ่มสีสันก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงของเรา ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนอร่อยกับเมนูนี้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ